มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณพระช่วยจริงๆ เจ้าบุญรอด ติดเหล็กดัดจนพระต้องรีบช่วย กลายเป็นคลิปไวรัลที่มีการสร้างความประทับใจแล้วก็รอยยิ้มบนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดระทึก นาทีที่พระสงฆ์จากวัดดอนใหญ่เข้าช่วยเหลือเจ้าบุญรอด สุนัขประจำวัดที่หัวไปติดกับลูกกรงเหล็กดัดอย่างไม่คาดฝันนะคะ โดยมีแคปชั่นว่า พากย์เสียง แฮชแท็ก คุณพระช่วยให้รอด เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา พระลูกวัดได้โพสต์คลิป ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเจ้าบุญรอด น่าจะกำลังวิ่งไล่แมว ซึ่งแมวสามารถลอดช่องลูกกรงเหล็กดัดไปได้นะคะ แต่ว่าเจ้าบุญรอดกลับวิ่งลอดไปได้เพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น บริเวณสะโพกเกิดติดขัดและไม่สามารถขยับไปไหนได้ จึงส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ เมื่อพระสงฆ์มาพบเข้าด้วยความเมตตาต่อสัตว์ จึงสวมบทบาทเป็นกู้ภัยเฉพาะกิจใช้การทุบและง้างขยายช่องเหล็กดัด จนกระทั่งสามารถช่วยเจ้าบุญรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย และเป็นผลสำเร็จค่ะ หลังจากการช่วยเหลือเจ้าบุญรอดแสดงความซาบซึ้งใจด้วยการติดตามพระสงฆ์ไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปที่ไหน หรือแม้แต่ตอนที่พระท่านกำลังทำงาน เจ้าบุญรอดก็ไปนอนเฝ้าไม่ห่าง สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันและมิตรภาพอันบริสุทธิ์ ระหว่างพระสงฆ์กับสัตว์ที่ท่านให้ความเมตตานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ